ก็แบบว่าไปไหนกันจ้าสาวๆ
ไอ้เหี้ยกล้องหน้าไม่เปิดมึงบอกให้มันจากตรงนั้น เองบอกได้ ถ้ากางเกงไม่สวย ก็ติดตามที่ช่อง
อันนี้ก็กำลังขับรถเล่นนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้มันจะเป็นอุโมงค์อะไรวะอุโมงค์ต้นไม้ จะถ่ายวิวไว้นะไม่รู้กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะ เดี๋ยวเช็ดกล้อง
นี่เข้าอุโมงค์แล้วเข้าอุโมงค์แล้ว
เข้าอุโมงค์ตอนนี้
เย้เข้าอุโมงค์แล้วเย
เย้
เย้
้
เอาไปบ่ายเหี้ยอะไรวะ
บ๊ายบายอะไร เขาเป็นอุโมงค์ต้นไม้กล้องมัน
ไปบ่าย เย้
ไม่ชัดไง
อุโมงค์ต้นไม้เอ้ยนี่จอดตรงนี้เลยเข้าไปอีก เข้าอีกแล้วต้องเดินจอดตรงโค้งว่า
เลยโค้งไปนิดนึงก็ได้มันจะได้ไม่อันตราย
มันก็เย็นเลยวะ
เย็นจริง แบบอุดมสมบูรณ์เนี่ยจากตรงนี้ก็ได้
เลย เลย
อย่าให้มันใกล้โค้งมาก เบรกค่ะ
ไอ้พอ
อุ้ย
นี่ครับน้องๆของเท
รถมอไซค์ก็ตามตูดเรามา
ไอ้ลงดิ
เกือบตกถนนละ
ไหนไอ้แกะกางเกงดิ มันสวยไหม ไม่รู้ เห็นกางเกงใส่แล้วอะ
ก็เสียแบบธรรมชาติ ก็เวียนหัว <laughs> ถืออะไรเวียนหัวกูเนี่ย ไม่ลองละอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวจะปล่อยเพลงเขาเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์
ทำไมมัน
อันนี้
ไม่ไปเลยดูดิ
ก็ดูเลยดู
ไอ้ จับกางเกงขึ้น
กางเกงเลยกางเกงที่เพื่อนสั่งมา
เฮ้ยไอ้ ก้นไม่เหมือนในรูปอ่ะ
อันนี้เหมือนกันเพราะในรูปมันแบบ
ไหน
อะไรตรงนี้มันแดงๆหน่อย
เออมันเหมือนกู
มันเด็ดๆหน่อย แค่มีรถนั้นด้วยนะ
ไหนดูดิ ในรูปใช่ไหมในรูปของอีก้อยต้องไปดูในรูปของก้อย
อะไรวะ เดี๋ยว
เย็ดแม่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 
เขาไล่ช้างไง เขาไล่ช้าง
มาหาเราเนาะ
<laughs> ย้ายมาหาเราสิ
กูปวดเยี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวจะมีเพลง เพลงที่แต่งเองนะคะนอนๆก็คือแบบว่าคนจะหล่อเท่อะครับก็ มันร้องว่าไงวะ ก็คือว่า
ไอ้
มันน่าจะนานอยู่
ดูกางเกงดิ
กว่าเพลงมันจะออกมา
อ๋อมันเสียแล้ว
คือ <laughs> มันต้องดีดกีตาร์ด้วยไงประเด็นมันต้องทำดนตรีด้วยใช่ปะ เออ
มันไม่ได้อ่ะก็ใส่ไม่ได้อ่ะ
ดูผมดิ
เดี๋ยวละ
อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วย โอเคไหม คุยกับใครวะเนี่ย
คุยกับกล่องอ๋อ
คุยกับกล้อง
นี่มันเอาตัวนี้มาให้เราอ่ะ
ทำไมอ่ะมันคนละตัวเหรอ
เออ
บอยเพลงกันนะ ใจของฉันมันอยากให้เธอ รู้
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ว่าฉันนั้นมีแค่เธอ เออประมาณนี้ <laughs> ถ่ายรูปกัน ถ่ายด้วย ร้อน ก็ร้อนอ่ะ เด็กดีนอนไฟไม่ใช่เด็กขายเลยไม่นอนอ่ะเขาต้องนอน หือสิว ร้อนมาก อันนี้อยู่ตรงแบบอุโมงค์อ่ะ แบบเห็นไหม ข้างหลังมันสวยไหมคนเฮ้ยอย่าชนกูด้วย
กูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
<laughs> ปลาลดน้ำหนัก
เออลดน้ำหนัก
โอ้ยผม
ไปดิขึ้น
ผมแถมเลย
แม่ขาดเลย
มาขึ้นด้วย
ปลาไม่ขาดอ่ะติดโควิดมัน
เฮ้ย โอ้ย
<laughs>
ปลาแม่ดูปลา
ไปเถอะ
แขนสั้นไม่ถึงปลาว่ะ
มันได้ตอบแชทมึงไหม
ใช่
ไอ้อ้อยอ่ะ
โทรศัพท์อยู่กับมึงนะ
แล้วมึงได้ทักหามันไหม
นั่นนะคะ
อีดอกทำไมไม่ทัก
สวยไหมทุกคน
ทำไมไม่วิ่งไปถึงบ้านเลย เหนื่อย กลับบ้านแล้วเด้อ
แสง อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
เนี่ยเหล็กงอเลย พี่ปา พี่ปาดู
ใจ
ดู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 พี่ปา
เอ้ามันเดินหนี
ไอ้มันขี่รถหนี
หนูไม่น่ารักหรอคะ
เอาเรา ดอกไม้เหรอ โมงแล้ว
เนี่ยโอ้
เป็นบรรยากาศถ่ายรูปตอนที่รถไม่มา เนี่ยทางเงียบเลยเนี่ยแม่นี่
เออ
ข้าวกินได้ให้กินปลา
โอ้เข้าอุโมงค์แล้วนะคะทุกคน
ก็สวยไหมเออสวย
เฮ้ยก็สวยอยู่นะ
จะถ่ายรูป
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้